เรามาพูดถึงเรื่องของสัมประสิทธิ์การทำนายกันนะครับ อย่างที่กล่าวไปนะครับก็คือว่าเรามี สิ่งที่เราเรียกว่าสัมประสิทธิ์การทำนายหรือว่า coefficient of determination นะครับ ซึ่งจะบอกว่าตัวแปรต้นทั้งหมดนะครับสามารถทำนายการเปลี่ยนแปลงของตัวแปรตามได้สักกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เรามาลอง มองการคำนวณอีกรูปแบบหนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วจะเข้าใจมากขึ้นว่า เอ๊ะทำไมมันถึงเรียกว่าสัมประสิทธิ์การทำนายกันแน่นะครับ เราเริ่มมาก่อนนะครับ เริ่มกันว่า การหาผลรวมความผิดพลาดกำลังสองเนี่ยหาได้อย่างไรบ้างนะครับ ก็คือว่าสมการที่เราเคยได้พูดไปตะกี้นี้นะครับ ก็คือว่า sum of sum ก็คือตัวซิกมาใหญ่ใช่ไหมครับ of squared error นะครับ ก็คือว่า e ยกกำลังสองนะครับ สิ่งนี้เนี่ยคือ key นะครับว่าทำไมเราถึงเรียกตัวสัมประสิทธิ์การทำนายตัว r square ว่าสัมประสิทธิ์การทำนายนะครับ การที่เราบอกว่านะครับตัวแปร x นะครับที่มาทำนายตัวแปร y นั้นสามารถทำนายได้มากน้อยเพียงใดนะครับ เราจะต้องหาว่าก่อนนะครับว่า ถ้าเกิดไม่มี x ในโลกนี้แล้วนะครับ แล้วความผิดพลาดในการทำนาย y เป็นสักเท่าไหร่นะครับ ก็คือว่าอ่ะถ้าเราไม่มี x เลยนะครับ เราเอา y เนี่ยแล้วทำนายด้วย mean ของ y นะครับทำนายด้วย mean ของ y หรือว่าค่าเฉลี่ยของ y นะครับ ซึ่งเป็นค่าทำนายค่า y ได้ดีที่สุดนะครับ แล้วเราเอามาคำนวณนะครับ ค่าความผลรวมของค่าความผิดพลาดกำลังสองนะครับ ก็จะพบว่า sum of square error นะครับ จะเท่ากับ y ลบด้วย mean ของ y กำลังสองได้เอามาบวกกันนะครับ เราจะเรียกตัวนี้ว่า sum of square y นั่นเองนะครับ ก็คือว่าเรามีจำนวนบัตรเครดิตที่ใช้นะครับ มี y เท่ากับ 4 6 6 7 8 7 8 10 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราก็ทำนาย y ด้วย 7 ทั้งหมดนะครับ พบค่าความผิดพลาดเท่ากับลบ3ลบ1อะไรก็ว่าไปนะครับ e กำลังสองเท่ากับเท่านี้นะครับ sum of square y นะครับ เท่ากับ 22 นะครับ แต่ถ้าเกิดนะครับมีตัวแปรทำนายค่านะครับ ตัวแปรนั้นนะครับ ตัวแปร x นั้นจะถูกแปลงให้เป็นสมการถดถอยนะครับ เพื่อให้ใกล้เคียงกับค่า y มากที่สุดนะครับ แล้วเราก็สามารถหาค่าความผิดพลาดในการทำนายเมื่อเรามี x สักตัวหนึ่งได้เหมือนกันนะครับ ก็เลยใช้สมการเดิมนะครับ ก็คือว่าอ่ะ ตอนนี้เรา เอาขนาดครอบครัวนะครับ มาใช้ทำนายจำนวนบัตรเครดิตนะครับ เรามีค่า x แล้วนะครับ แล้วก็มีค่า y นะครับ ค่า y hat นะครับ ก็คือว่าเอา x เนี่ยมาใส่สมการถดถอยนะครับ เพื่อให้ได้ y hat ของแต่ละ บุคคลนะครับ แต่ละครอบครัวก็พบค่าไปดังต่อไปนี้นะครับ แล้วก็คำนวณค่า error ออกมานะครับ แล้วก็เอา error มายกกำลังสองแล้วมารวมกันนะครับ ได้ sum of square error เท่ากับ 5.5 นะครับ เราจะพบว่าถ้าไม่มีตัวแปรทำนายนะครับ ใช้ค่าเฉลี่ยทำนายอย่างเดียว เราเกิด sum of square error เท่ากับ 22 นะครับ แต่ถ้าเกิดมีตัวแปรทำนายนะครับ เราจะเกิด sum of square error เท่ากับ 5.5 นะครับ ก็คือเนี่ย sum of square y นะครับ ก็คือทั้งก้อนนี้เท่ากับ 22 นะครับ แล้วนะครับมี x เข้าไปทำนายนะครับ มันจะไปกินตัวส่วนสีแดงออกมานะครับ ทำให้เหลือส่วนสีขาวเท่ากับ 5.5 นะครับ sum of square ของ y ที่ถูกอธิบายด้วย x นะครับ เท่ากับ sum of square x ด้วยลบด้วย sum of square ของ e นะครับ ซึ่งพื้นที่สีแดงนี้เท่ากับ 16.5 นะครับ ก็คือส่วนของ x ที่สามารถอธิบาย y ได้นะครับ และ r square นะครับ คือสัดส่วนของพื้นที่นะครับ ที่ x สามารถทำนาย y ได้นั่นเองนะครับ ก็คือว่าเอา sum of square y ลบด้วย sum of square error นะครับ ทั้งหมดหารด้วย sum of square y นะครับ เท่ากับ 0.75 นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงกับค่า r square ที่เราพูดถึงไปตะกี้นะครับ ตรงนี้แหละนะครับ ที่อธิบายว่าทำไมนะครับ r square ถึงเราเรียกว่า r square ถึงเรียกว่าสัมประสิทธิ์การทำนาย เพราะว่ามันจะบอกว่า x สามารถทำนายความแปรปรวนของ y การเปลี่ยนแปลงของ y ได้เป็นพื้นที่เท่าไหร่นะครับ เป็นพื้นที่สัดส่วนเท่าไหร่ อ่ะสมมุตินะครับว่าเรามีทั้งครอบครัวและรายได้นะครับ ขนาดครอบครัวและรายได้ เราก็ได้ตารางนี้ออกมา เราก็หา y hat ได้ หา e ได้ หา error square ได้นะครับ square error ได้ ได้ sum of square error เท่ากับ 2.35 นะครับ เราก็จะพบนะครับว่านี่ sum of square เดิมนะครับ เพราะว่าตัวใหม่เนี่ยก็ถูกทั้ง x และ z นะครับกินพื้นที่ไปเยอะพอสมควรนะครับทำให้เหลือเพียงแค่ 2.35 นะครับ และ r square เท่ากับ 89%นะครับ หรือว่า 0.89 นั่นเอง R square นี่นะครับจะเหมือนกับ eta square นะครับในเรื่องของอะไรการวิเคราะห์ความแปรปรวนนะครับ หรือว่า analysis of variance นะครับ ที่ไม่สามารถทำนายค่าของประชากรได้แม่นยำนะครับ ก็คือว่านะครับสมมุตินะครับว่าตัวแปรอิสระไม่มีความสัมพันธ์กับตัวแปรตามเลยนะครับในประชากรนะครับ แล้วเราสุ่มข้อมูลออกมา ยังไงยังไงก็ตามนะครับ r square เนี่ยก็มีค่ามากกว่า 0 เกือบทุกครั้งนะครับ ก็สมมุตินะครับว่าคุณมีตัวแปร x กับตัวแปร y ใช่ไหมครับ มีความสัมพันธ์ในประชากรเท่ากับ0เนาะนะครับ เราสุ่มข้อมูลออกมานะครับ มันมีความผิดพลาดนะครับ มันมี standard error นะครับ มันมีความผิดพลาดจากการสุ่ม บางทีก็ได้ค่า r เล็กเท่ากับลบจุดหนึ่งได้เท่ากับบวกจุดหนึ่งอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วเอา r เล็กเนี่ยมายกกำลังสองนะครับ ยังไงมันก็ไม่เท่ากับ0ยังไงมันก็มากกว่า0นะครับ แล้วนะครับ ค่า r square เนี่ยนะครับยิ่งจะ มากกว่า0นะครับR square เนี่ยมันจะยิ่ง แกว่งไกวมากนะครับ ก็คือว่าหากจำนวนกลุ่มตัวอย่างน้อยนะครับ ยิ่งจำนวนกลุ่มตัวอย่างน้อย r เล็กที่เราได้อาจจะเป็นลบจุด2นะครับ หรือว่าบวกจุด2คือ ตัว standard error มันก็จะกว้างนะครับทำให้ r square เนี่ยมันทิ้งห่างออกจากศูนย์มากนะครับ หรือว่าถ้าเรามีจำนวนตัวแปรอิสระมากนะครับ มันก็จะทำให้ค่า r square สูงขึ้นนะครับ ซึ่งเราแก้ไขได้นะครับ โดยการใช้ adjusted r square นะครับ เพื่อแก้ไขจุดบกพร่องของ r square ซึ่งคล้ายกับตัว omega square นั่นเองนั่นแหละนะครับ ค่าที่ได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือสูตรของมัน แล้วจำนวนอย่างเช่นตัวอย่างนะครับจำนวนบัตรเครดิต ใช้ทำนายสมาชิกครอบทำนายด้วยสมาชิกครอบครัวและรายได้นะครับ ได้ r square adjusted r square เท่ากับจุด85นะครับ ค่า r square หรือ adjusted r square เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วนะครับสามารถใช้ในการตีความหมายขนาดอิทธิพลได้นะครับ โดยจริงๆแล้วโคเฮนเนี่ยนะครับบอกว่าเขาแปลงค่า r square ให้เป็นค่า f square นะครับที่เขาคิดค้นขึ้นมานะครับและ f square เนี่ยเท่ากับ r square ส่วนด้วย1ลบ r square และเขาให้guideline นะครับว่า f square เท่ากับจุด02เนี่ยคือน้อยนะครับ f square เท่ากับจุด15 คืออิทธิพลปานกลาง และ f square เท่ากับจุด35 คือขนาดอิทธิพลมากนะครับ แล้วก็สามารถแปลงเป็นระดับของ r square ได้ดังนี้นะครับ คือน้อยเท่ากับ r square เท่ากับจุด2ปานกลางก็คือ r square เท่ากับจุด13และมากก็คือ r square เท่ากับจุด26นะครับ